สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อาทิตย์นี้ก็เจอกับ haruka กันอีกเช่นเคยนะ โดยอาทิตย์นี้ haruka ขอนำเสนอหลักการเข้มงวดในการฝึกฝน และการเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา ตามหลักการ Omotenashi มาเล่าให้เพื่อนๆ ฟังกันค่ะ โดยในการพัฒนาตัวเองให้เกิดความเชี่ยวชาญในด้านของการให้บริการ โดยที่ไม่ทำให้เพื่อนร่วมงานนั้นรู้สึกอึดอัดใจในการทำงานร่วมกัน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องคัดสรรบุคคลที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันเข้ามาทำงานร่วมกันค่ะ โดยที่พนักงานทุกคนจะต้องเป็นคนใฝ่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา จึงจะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกอึดอัดใจในการทำงานร่วมกันของพนักงานได้ และในขณะเดียวกัน ความเข้มงวดต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น ต้องไม่ถูกนำมาแสดงให้ลูกค้าเห็น เพราะจะทำให้ลูกค้าอึดอัดใจเช่นกันค่ะ haruka ขอยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่หัวหน้างานนั้นเข้มงวดในการปฏิบัติงานของพนักงาน ในขณะที่ให้บริการแก่ลูกค้า อาจทำให้ลูกค้าเกิดความอึดอัดใจในการรับบริการได้ โดยสิ่งที่หัวหน้างานควรกระทำนั้นก็คือ การเข้มงวดกับพนักงานได้ แต่ต้องไม่ทำให้ลูกค้าทราบ เพราะจะทำให้ลูกค้าคิดว่าพนักงานหรือหัวหน้างานไม่มีความเป็นมืออาชีพนั่นเองค่ะ